สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ 1 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 2 0 ก่อนนะ ทุกตัวเริ่มต้นที่ 0 นะคะ 2 0 4 0 5 0 7 0 นะ 2 0 2 1 2 2 2 4 2 5 2 7 2 9 5 0 5 1 5 3 5 7 5 8 5 9 จับคู่ก็ 2 5 2 4 2 7 5 2 5 4 5 7 4 2 4 5 4 7 7 2 7 5 7 4 เนาะ 4 7 1 2 5 4 2 7 0 5 4 7 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ เมื่อคืนรู้สึกว่า VIP ของเราไปเข้า ดาวโจนส์ทั้งบนข้างล่างเลยนะนี่ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ